นะครับแม่สิอ่อมกบมื้อนี้ อ่อมกบใส่ผักใส่ ตอนนี้มีกบแล้วก็บักเขือแล้วก็หัวหอม หักหอมบัวเป็นหัวหอมครับผม ไปเปื่อยแซ่บครับยามนี้จักโตแล้วแม่
ห้าตัวมันบ่ตัวใหญ่
ห้าโตครับผมเบิ่งขามัน โอ้หม้องแซ่บมันสิเป็นเนื้อใสๆขาวๆจั่งซี้ล่ะหม้องแซ่บมัน อ่องป่องแอ่งแป้งมาแล้วทีนี้ที่เด็ด มีลูกพริกสดๆครับผม หอมบัวแล้วก็ผักชี กำลังไฟแตกป๊กเป๊กป๊กเป๊ก พอแล้วพอแล้ว กลางคืนไม่กินเผ็ดมากครับผม ลูกสองลูกนี่ก็อยู่แล้ว มีมะกอกแซฟฟิตครับฤดูนี้แต่กำลังสิเป็นหน่วยแล้วครับผมหน่วยใหญ่แล้วอยู่สวน แต่ถั่วสิตำแซ่บเลยเด้อครับ มันสิคล้ายๆคือบักถั่วปีถั่วพุ่ม ถั่วบ้านบ้านเราตำใส่บักกอก อันนี้อาหารเตี๋ยวแล้วเนี่ยนะเตี๋ยวกินหมดจานหนึ่งไปแล้วครับเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน ไหน
เขา
หมดเลยว่าจะมาถ่ายอยู่เว้ยเต็มจาน สวดจุ้มกุ้มหมดแป๊บเดียวทั้งข้าวทั้งเนื้อ ครับเดี๋ยวขึ้นมาข้างไฟครับผม กำลังเดือดๆเลย ปรุงรสกับตำพริกนะครับลงไป ใส่ปลาแดกชูรสน้ำปลาแค่นี้ครับผม คั่วไปเรื่อยๆจนน้ำมันบกนะครับ นะครับ อืมนี่ต้องออก เอาขัวลงไปขัวมันได้แบบไม่ใหม่เหลืองๆเลยครับติดหม้อ เติมน้ำครับผม เปื่อยแล้วแม่มะเขือใส่น้ำรวด เขือกับพริกเปื่อยไหลมันจะไม่อร่อยนะ เผ็ด นี่ครับผมแม่ใส่ผักเรียบร้อยแล้ว น้ำมันจะประมาณส่ำนี้นะครับผมพอดีแซ่บผักใส่ผักชีต้นหอม ตอนนี้แม่กำลังคั่วแมงจีซอนครับที่เด็ดตำถั่วนี่เข้ากันสุดๆนะครับที่ เด็ดเตยด้วย เสร็จเรียบร้อยพญาคึหรือว่าแมงจีซอนครับ มันมาน้ำบินมาน้ำไฟนี่มันสิบ่หัดครับผมแต่ก่อนแมงจีซอนเขาเจ้าสิยำเอานำขี้ตม แต่ซุมื้อนี้บินมาน้ำไฟนี่กินแซ่บ บ่มีแบบขี้ดินแบบแหงๆเลย เมนูสุดท้ายครับผม แดดเดียวปลาสวาย รับรองมันๆครับผมก็ตำถั่ว นะครับถั่วเป็นถั่วบานๆครับผมมาที่นี่สุดยอด แข็งๆแต่มันคือถั่วเสียน แซ่บนัว ครับ เผ็ดหนึ่งลูกด้วย
ไปตุง โลกง่วนแล้วนี่
แซ่บครับอันนี้
ง่วนแล้วก็กิน
บ่กินกันครับผมโอ้ยนะครับติดจมูกติดปากคุณเนี่ย หายเขียว หายป่วยแล้วเดี๋ยวเป็นตุ่มเนาะเออ
ขายโลหะสิบ
มาเลยครับกินข้าวแลงนำกันครับมึงขนมโอ้
ว่าล้างน้ำ
อ้ายมาแต่วัด เพียบเลยอย่างนั้นมันบูดเร็วหรอครับขนมสั่นตรงนี้ มันจะเป็นขนมแบบนี้
ก็สิตายเลยอาบน้ำน้ำเทไม่ใส่โอเค
แช่เย็นไว้ก็แซ่บตลอดที่เราแล้วครับ ขนมเปี๊ยะก็มี บักม่วงกวนครับนี่ เบเกอรี่ก็มีนะนี่ มาครับ ตำถั่ว อ่อมกบ ใส่ผักใส่ นี่ ที่เด็ดปลาสวายแล้วก็ จีซอนเดี๋ยวชิมให้เบิ่งครับผม นี่หอนแมงอันหมดอื้อ แมงกินนูนทอง
แมงร่วมกับ
นะครับผม
แมงร่วม
หอม เหนียวหอมนี่ มีไข่มันมันหอมไม่หอมมัน บางตัว
มันแป้งไงว่ามีบักเขีย โอ้ยโอ้ย
เนี่ยขัดตลาด
ไม่แห้ง
พวก สุดยอด
คือสามร้อยเก้าบาท
เอาสุด
ตัวหน่อยๆรู้ หกสิบบาท เอาไปขายเขา
ๆงานที่เมนูที่เด็ด
น้ำฝนน้ำมันไหลของแช่บ่อย
อ่อมกบครับผม
หูไปยาก
ตำบักทั่วซิมหรอ เข้มบ่
เสีย
แซ่บขาพ่อไปตำผม
ตำถั่วตามมาที่ บ้าพริกเผ็ดอีดิ พริกร้อนไหม สบายแดดเดียว มัน บ่เข้า มาก็ดีอยู่ มะเขือหมกกับ ตำถั่ว คือเดี๋ยวมะเขือของยาง ของแพงไปแล้วครับยุคโควิด การไปปลูกไว้กินเองนี่สบาย น้ำหัวบะเขือ เนี่ยลองแมงขี้นูนเห็นไหมครับ นูนทอง
แข็ง ที่นู้นนี่ทุกข์คือนำ ตลาดอย่างนู้นนั่นเลย
คุณยอดตั๊กแตนตัวนี้เห็นไหมครับ ยังรวมพอว่า แล้วก็แตนโดดออก ผักมะเขือ อืมนี่ถึงใช้ตอนไปเรียกห้อง ไปเรียกพริกเปื่อยเลยไปเรียกข้างเลยแล้วว่า เรียกนงอะไรวะ ว่าอี หัวหอมบัว เขาหั่นระบบเลย ยังหวานตลอด แซ่บมาก พริกเละเลย ลองผักใส่เขาขึ้น ใส่ผักชี เอายังเสียบแดกด้วยมั้ง แซ่บมากไอ้ดำหัว เดี๋ยวไปนอนเฝ้าจะจึงอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จแล้ว
มันจะลุกไปสักตัวไป
กบปอนดีครับรอบนี้ครับ กบพอดีกิน
เฮ้ยหมูเจ้า
หาอะไรอยู่นะ หาอะไร
ไปกิน
อยากเป็นแก่นๆนะทีนึง ซ่อน สวนบานต่ำแทบ จะเขียดตัวหน่อยเมื่อออมเนี่ยครับผม โซซิกบ ความสูตรแซ่บมากครับ ความแบบอีสาน
ของปลาของคน
สบายตาม วิ่งมาเลยถึงขึ้นมา
เนี่ยไปกินข้าว
อืม
ถามแม่อยู่ ถามแม่
เร็วเร็วเร็ว
ยินเสียงแม่นบนหลังแรงแต่ห้อง
เดี๋ยวไหนเนาะเดี๋ยวนี้
คนหลังเขามาหากันเลย ช่วงโควิด
เอาแล้ว
เดี๋ยว หลับไปอยู่เพชรบูรณ์นะครับหวังจังไร
ไปเร็ว มันชื่อมังคีซอนเร็ว อะไรเนี่ยมาอร่อยจังเลยเนี่ยอืม อร่อยจังเลยเนี่ย อืมมาชิมหน่อยเร็ว อืม น้ำแมงอะไรวะ มันมันอร่อยจังเลย อืมดูเลย อืม อืม แมงอะไรอ่ะ อร่อยไหม ไม่ผม ตัวไหนปิ้งไก่ เขาติดโรควัว ติดแล้วปิดสกินอย่างเขาเลย เป็นตุ่มหมดแล้วเนี่ยอืม
หลายเป็นตุ้มได้หลายเป็น
อืม
มานี่เป็นตุ้มที่สี่วัดหลายตัวมันก็มัน
ตุ่มหมดแล้วเลย
เป็นเป็นเจ้าบักปั่น
ผมมาที่แหละ
โอ้ยหมอมาเลยอย่าง ยาเลยอย่าง
เริ่มต้นเนี่ย
อาบน้ำมันดู
เดี๋ยวเอาลิ้นครับ
อาบน้ำทุกวันถ้าอยากจะล้ากับเขา
เดี๋ยวกินปลาสวาย
รถต้องไปเหรอ ตาเสือร่าง
เดี๋ยวกินปลาหวาย เขาเล่นหมากินข้าวนะ
เขาบอกไปใจนะ
อืม แล้วกินปลาสวายอยู่
เอาของมาป้อน
ของมาป่อนมันไก่
บ้านก็ไม่สบาย
บ่อยไหนคือบอก
เนาะ
เวลาจะอาดแต่เด้อ มันอยากพูดอร่อย มันสกปรกเด้อนะกินแม่กันล่าง ร้อนๆนี่แหละล่างกิน
ได้ได้ของขวดเดียวตัวนี้ ว่ามาปิ้งกินหมดเลยละลายแล้ว เดี๋ยวมันชอบอยู่นี่นะ อืม ไปหมดเลยอ่ะ ออก เลิก
เอาไว้ก่อนข้างใน
อืม
เต็มกรง
อืม
ยกนอนยาก คุณพ่อออกมาปล่อยทั้งนอก
แล้วหมดแล้ว ไปกินข้าว
เอวจะเปิดจะคืออย่างเงี้ยพ่อคือข้านพวก
อืมไปกินไป เดี๋ยวนะ
อะไรกินนี่จะมารู้
อืม
หลายก็ไปกินกับเขา
แซ่บมันบ่ข้าว เดี๋ยวยังหมัก มันเป็นข้าวอร่อย
ปลาสวาย
แม่นเจ้าเขาเฮ็ดสะอาดดี
ไว้ไม่อ้วน
อืม
นี่เราไป
ล้างอย่างดีเลย
ของไปแค่ซื้อมาในนี้จะเป็น ราคาถูก
กินได้หลายบ่ได้กินได้อยู่คาบหนึ่ง
แม่นี่เบิดปีแล้วลูกกูมัน
บ่เดี๋ยวซื้อมาฝากเตี๋ยวดีกว่า
เฮ็ดแข็งไว้เตียว
น้ำบ่มีบ่ขาวสวยก็บ่มี เอาที่ปลาสบายกว่า
จกก็จกไว้ไว้แล้วจกเข่า จกเข่าลงกลางเขาบอกให้จกลงขวบ แง่ลงกลางว่าจะไปจกได้
อยากกินนะครับผม ไม่ให้เป็นของหวานอร่อยอร่อยก็
น้ำบ่สะอาดบ่กินเนี่ย น้ำเย็น น้ำเก่าหลายมื้อก็บ่กิน แมวตักให้กินใหม่เนี่ย ไทย
อยู่แล้วอืมแล้วบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวนอนแล้ว กินน้ำเรียบร้อย